สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thotsanon ครับวันนี้เราจะไปขโมยของในห้างสรรพสินค้ากันครับ <laughs> แล้วก็เอามาขายให้คนที่เขารับซื้อคือคนเนี้ย ตาลุงเนี่ยตาลุงหนวดหนวดเนี่ย เขารับซื้อของที่เราขโมยจากในห้าง แล้วเขานั่งอยู่ในห้องน้ำ <laughs> ขโมยของมาขายในห้องน้ำอะไรวะเนี่ย และเราห้ามโดนตำรวจจับนี่ไง เขาเป็นรปภ security ขโมยก่อน หนึ่งเฮ้ยเราขโมยได้15อันเลย ยัดไปเลยเอาให้หมดเชลฟ์เอาให้หมดเชลฟ์เอ้ยมันมาแล้วมันมาสวยแล้วเอ้ยวิ่งได้ไหมเนี่ยอุ้ยมาตามคนอื่น โอเคพอเราได้มานี่4อันเอามาขายเอามาขาย ปั๊บ ได้ตังมาอุ้ย97เซน แล้วเราก็เอามาซื้อของตรงนี้ได้ ไหนขอดูหน่อยสินี่ไงเราสามารถซื้อกระเป๋าได้ ซื้อหมวก ถ้าเราใส่หมวกเราจะเพิ่มอะไรอ๋อเพิ่มเงิน 6% ลังไม้ลังโลหะประกอบด้วยหนูที่ดีเฮ้ยเราใช้หนูได้เหรอ ไหนลองเปิดดิ อุ้ย ได้หนูธรรมดาโถเอ้ยหนูข้าว มันเหมือนสุ่มสัตว์หรือเปล่า โอเคลองออกมาดูดิ ในกระเป๋าเรามีหนูอยู่ติดตั้ง แล้วหนูมันก็จะเดินตามเรา แล้วหนูมันช่วยอะไรอ่ะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่มั้ง ไม่รู้ลองดู ขโมยอะไรง่ายๆกันถ้าจะแพงๆก็ต้องไปไกลๆใช่ไหมเฮ้ยลุงรปภอยู่นี่1 2เอาให้หมดเชลฟ์เอาให้หมดเชลฟ์ เอ้ยมันมาหาเราเอ้ยไม่มาไม่มาไม่มาไปหาเพื่อนเราเฮ้ยมันมาหาเราแล้ว ไม่อยากเสี่ยงเลยเอาไป4ก่อนแล้วกัน เก็บได้ตั้ง15แต่ขโมยได้แค่4ได้เท่าไหร่ ว้าว113หนูก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่มนี่ เฮ้ยเขาเห็นเราอ่ะ อ้วโดนทุบเลยอ่ะ อ๋อไม่ โอ้ยหายหมดเลย หนูก็หายโอ้ยหนูยังอยู่โอเคของที่ขโมยหายเฉย ผมไม่ได้ทำอะไรครับ อ๋อเราต้องขโมยตอนที่เขาไม่เห็น แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราขโมยมาแล้วอ่ะ เอาให้ครบ15เลยเอาชีสไป นี่เขาเดินมาเขาเดินมาหยุดก่อน อันนี้ดีไหมเอ้า เรารู้ได้ไงว่าเราขโมยอ่ะ ถ้าขโมยเยอะๆเราจะได้ด่านใหม่เหรอโอเค เหมือนเราจะได้หมวกแล้วนะทุกคน นี่ไงโอ้ยหมวก300เอาหมวกนี้แล้วกันหมวกใหญ่ๆหน่อย ติดตั้งไปเป็นไง <laughs> หมวกนักบินอวกาศ <laughs> ใส่ชุดนักบินอวกาศ ผมดูของเฉยครับผมยังไม่ได้ทำอะไรครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรผมแค่ไปดูของว่ามันน่ากินมากว่าจะซื้อน่ะผมไม่ได้ขโมยหรอก ไปเร็ว ก่อนที่เขาจะมา3ชิ้นก่อนก็ยังดี นี่ไงได้ไปคลังสินค้าแล้วทุกคน จัดสิครับรออะไรล่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ คลังสินค้า อ๋อนี่ไงคุณลุงตามมาด้วยอ่ะ คุณลุงหัวล้าน อุ้ยมีซูเปอร์แมนยืนอยู่นี่ด้วย อุ้ยเราสามารถซื้อพลังได้วิ่งเร็ว500ได้เลยเดี๋ยวรอหาตังค์ก่อนนะครับ เฮ้ย ไอ้นี่คือนักเลงถือไม้เบสบอลประจำโกดังเหรอ อ๋อเขาคือคนเฝ้าโกดัง เราจะขโมยของยังไงก่อน นี่เอาใกล้ๆนี่ก่อน อันนี้อะไรเนี่ยเข่งปลาทูปะเนี่ยเฮ้ยเข็มทิศเข็มทิศ ผมไม่ได้ทำอะไรครับผมแค่มาดูเฉยทางสินค้านี่สวยดี จัดไปก่อน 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 จัดไปเลยเอาให้เต็ม15เลยทุกคน เฮ้ยได้วะ นักเลงมึนๆหัวหมดเชลแล้วไปดีกว่า เฮ้ยเกือบแล้ว ดูนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย วิได้มาเยอะเลยอ่ะ11ชิ้นเลยอ่ะ นี่ครับคุณลุง คุณลุงบอกเอาไปเลย200ยี่ นี่ก็บันเทิงสิครับขโมยเชลนี้แหละโอ้ยมันหมดเชลแล้วอ่ะไม่เติมของวะ โอ้ยของข้างในอย่างไกลอ่ะ แล้วพี่เดินวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมีผมมาคนเดียวอ่ะไม่เหมือนห้างเมื่อกี้ห้างเมื่อกี้คนยังเยอะหน่อย เห็นเราป่ะ ไม่เห็นมั้ง ยังไม่เห็นตอนเราขโมย นี่ไงเราต้องขโมยตอนเขาหันหน้าออก เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบหยิบให้เขาเห็นแล้ว เฮ้ยเชลนู้นเติมของแล้ว เฮ้ย เกือบแล้ว ผมยังไม่ได้หยิบเลย ยังไม่ได้หยิบเลยอะไรเนี่ย พี่นักเลงนี่เขาเร็วซะเหลือเกินเฮ้ยมันเดินไปนู่นแล้วเอ้ยยังผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย สวยแล้วเกือบไปโหได้7ชิ้นก่อน เหมือนเราจะได้วิ่งเร็วแล้วนะทุกคน จะขอพลังความเร็วจากซูเปอร์แมนหน่อยสวัสดีครับพี่ซูเปอร์แมนขอพลังความเร็วหน่อยครับ จัดไปพ่อหนุ่ม เรียบร้อย เราสามารถกดเพื่อใช้งานได้ใช่ไหม เอาไว้วิ่งใช่ไหมเอาไว้วิ่ง ก็คือลองทดสอบดูทุกคน มันหันมาพอดี นี่ไง นี่ไง อย่าอยู่ใกล้มันก็พอ นี่ไง วิ่งสิครับ เอ้า โอ้ยวิ่งชนโต๊ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย มันไม่เห็นเรา ขโมยเลย เขาเดินไปทางนู้นอยู่ เอาให้หมดอ่ะ มันเดินไปทางไหน เดินไปทางไหนมันเดินไปทางนู้นเฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้กันสิ เฮ้ยมันเห็นเรา เฮ้ยแต่เราวิ่งเร็วอยู่เราวิ่งเร็วอยู่เราวิ่งเร็วอยู่ <laughs> เราเลเวล5เราวิ่งเร็วทุกคน สบายแล้วชิวๆแล้วกันเนี้ย เฮ้ยเจ๋งเลยถ้าวิ่งเร็วอย่างเงี้ยเก็บนี่เลย ยังไงก็ทัน เฮ้ยผมวิ่งเร็วอยู่อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะมาสิมาสิมาสิ เราเปลี่ยนหมวกดีกว่าติดตั้งหมวกนี้ไป คือหมวกอะไรเนี่ยหมวกกล่องเพิ่มเงินมันเพิ่มเงิน เราขโมยข้างในนี้เลย ก็เราขโมยข้างนอก เดินห่างๆเขาไว้อย่าไปอยู่ใกล้เขาก็พอ มันเห็นเรา เอื้อ เฮ้ยเราได้ไปร้านดนตรีแล้วทุกคน ไปดีครับรออะไร ตอนนี้เรามาโผล่ที่ร้านดนตรีแล้วครับโอ้ยเพื่อนเราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไปหาลุงคนรับซื้อของก่อน อันนี้คนขายของอ๋อนี่ไงคุณลุง <laughs> คุณลุงก็ยังมานั่งรออยู่ตรงนี้อยู่ สภาพไม่น่ามีเงินนะแต่มีเงินเยอะมาก และอ๋อนี่ไงคือคนเฝ้าโหถืออูคูเลเล่หรือกีตาร์เนี่ย <laughs> เอาไว้ไล่ทุบ เราก็ขโมยกีตาร์โชว์ไปสิครับโอ้โห โคตรนานเลยอ่ะ เฮ้ย มีคนเห็นด้วยเหรอมีคนฟ้องด้วยเหรอ เฮ้ยมันเห็นเราแล้ว โยกสิโยกสิเอือ มันมีคนสังเกตการด้วยอ่ะ เนี่ยผู้หญิงหัวทองคนนี้ เขาจะชอบแจ้งความ เฮ้ยขโมยกองไม่ได้เหรอเฮ้ยมันเห็นเราแล้วออกก่อน โอ้แต่ขายได้แพงอยู่เหมือนกันนะกีตาร์ เนี่ยมันมีคนเห็นเห็นไหมเนี่ย โถ่เอ้ยอุ้ยเอาเปียโนเลยดีกว่า เปียโนเก่าเปียโนเก่าโอ้โหแล้วอย่างนาน เขาเห็นเราปะ ไปแล้ว ได้กี่บาทอะเปียโนอะ โอ้ยเปียโนได้เยอะอยู่ ขโมยเลยต่อหน้าต่อตานี่แหละ ทุบเลยดิทุบเลยดิ ไม่ทุบไม่ทุบ เขาเดินมาทางนี้เราก็อ้อมมาทางนี้ แน่แน่เอ้ยเห็นแล้วเอ้ย <laughs> ครึ่งก้าว โอ้ย ของข้างล่างน่าจะแพงกว่าข้างบนหรือเปล่า เราไปหาขโมยอะไรที่มันเจ๋งๆหน่อยดิทุกคนเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เคสกีตาร์โหไม่น่าแพงนี่ดีกว่า แซกโซโฟนจัดแซกโซโฟนไปดิครับ เอาให้หมดราวเลย มันเดินมาแล้วอะ เฮ้ยเราต้องไปอ้อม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 ไม่ทันน่ะ มันวิ่งเร็วอ่ะ ไปดูดิว่าถ้าเราขโมยแซกอันหนึ่งเราจะได้เยอะไหม โจรที่มีทักษะ เราเป็นโจรที่มีทักษะ มันเห็นเราแน่มันเห็นเราแน่ ไม่เห็นไม่เห็นได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่จาก222กลายเป็น โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้60ได้อยู่นะใครสนใจอยากจะเล่นแบบนี้ก็เข้ามาเล่นกันได้ครับทุกคนขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Thotsanon ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย